Lion Yeast ยีสต์สำหรับใช้หมัก วัตถุดิบประเภทน้ำตาลทุกประเภท ทั้งน้ำตาลทรายดิบ น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลมะพร้าว เอนไซม์ อี เอ็น แซด อาร์ หนึ่ง เอนไซม์สำหรับใช้ย่อยข้าวสุก ใช้ย่อยข้าวสุกทุกประเภท ทั้งข้าวเหนียวสุก ข้าวนึ่ง ข้าวหอมนึ่งสุก ข้าวขาวนึ่งสุก ยีสต์ผสมพร้อมใช้หมัก Lion Yeast เอนไซม์สำหรับย่อยข้าวสุก เตรียมภาชนะสะอาดสำหรับใส่ส่วนผสมน้ำหมักเพื่อเริ่มต้นการหมัก วัตถุดิบข้าวเหนียวนึ่งสุก ที่ต้องผึ่งให้เย็นแล้ว ชั่งข้าวเหนียวนึ่งสุกที่ผึ่งให้เย็นแล้วใส่ลงในภาชนะที่เตรียมไว้สำหรับการหมัก หลังจากใส่ข้าวเหนียวลงไปในภาชนะที่เตรียมไว้สำหรับการหมักแล้ว กดกดข้าวเหนียวพยายามกดข้าวเหนียวให้ลงไปอยู่ที่ก้นภาชนะ ชั่งส่วนผสมของยีสต์ Lion Yeast และเอนไซม์ ย่อยข้าวสุกใส่ลงไปในน้ำที่ใช้เตรียมน้ำยีสต์ หลังจากนั้น คนส่วนคนส่วนผสมทั้งหมด คนส่วนคนส่วนผสมทั้งหมดจนน้ำตาลจนน้ำตาลทรายละลายหมด หลังจากน้ำตาลทรายละลายจนหมดแล้วตั้งตั้งรอทิ้งไว้สักพัก เพื่อเตรียมนำไปผสมกับข้าวเหนียว หุงสุก ที่เราจะใส่เตรียมไว้ในภาชนะสำหรับหมัก เทส่วนผสมน้ำยีสต์ที่เตรียมไว้แล้วใส่ลงไปในข้าวเหนียว ที่อยู่ในภาชนะสำหรับการหมัก เทน้ำยีสต์ที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในภาชนะสำหรับหมักที่มีข้าวเหนียวคอยอยู่ที่ก้นก้นภาชนะแล้ว ปิดภาชนะสำหรับการหมัก ที่เตรียมน้ำหมักเรียบร้อยแล้ว โดยฝาปิด ภาชนะสำหรับการหมักจะมีรูสำหรับระบายอากาศเล็กน้อยบนฝา หลังจากนั้นเริ่มต้นการหมัก น้ำหมักหลังจากหมักผ่านไป หก ชั่วโมง ค่าความหวานเพิ่มขึ้นจาก สี่จุดศูนย์ เพิ่มขึ้นเป็น สิบหกจุดศูนย์ น้ำหมักที่หมักจากข้าวเหนียวนึ่งสุก โดยใช้สัดส่วนข้าวเหนียวนึ่งสุกในส่วนผสมน้ำหมัก ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหมัก แล้วใช้น้ำตาลทรายไม่ฟอกสีที่ สองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหมัก โดยใช้ยีสต์ Lion yeast ร่วมกับเอนไซม์ย่อยข้าวสุก หลังจากหมักผ่านไป สิบสอง ชั่วโมง น้ำหมักที่หมักโดยใช้วัตถุดิบข้าวเหนียวนึ่งสุกในปริมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำหมักทั้งหมด หลังจากได้หมักผ่านไปเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วัน หลังจากหมักผ่านไปแล้ว สาม วัน เม็ดข้าวส่วนใหญ่ตกลงไปอยู่ที่ก้นภาชนะ น้ำหมักส่วนบนเริ่มใส เหลือเม็ดข้าวลอยอยู่ผิวน้ำหมักเล็กน้อย เม็ดข้าวส่วนใหญ่ลงไปอยู่ที่ก้นภาชนะ ทำการหมักต่อไปจนให้ให้ครบ ห้า วัน น้ำหมักที่หมักโดยใช้ข้าวเหนียวนึ่งสุกเป็นวัตถุดิบในการหมัก โดยใช้ปริมาณข้าวเหนียวในปริมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำหมักทั้งหมด หลังจากหมักผ่านไป ห้า วัน จะเห็นว่าน้ำหมักส่วนบนจะใส เม็ดข้าวเกือบทั้งหมดลงมาอยู่ที่ก้นภาชนะ หลังจากวัดค่าบริกหรือค่าความหวาน หลังจากหมักผ่านไป หก วัน จะได้ค่าความหวานอยู่ที่ประมาณ หกจุดสี่ จากค่าความหวานเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด บริกสิ้นสุดการหมัก โดยใช้การ โดยใช้เวลาในการหมักทั้งหมดประมาณ ห้า วัน เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ